อันนี้พามาชมสวน สวนปลูกพืชผสมผสานค่ะเพื่อนๆ นู่น อันนี้คือแตงนะคะ แตง แตงและก็ฟัก ฟักทอง ฟักทอง ตรงนู้นก็มีถั่ว ฝักยาวนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น น้อง น้องอโบ น้องอโบ โอ้ย ตรงนี้ไง มันอยู่ในนั่งร้านนี่เองนี่ ผักอะไรนี่ ผักสลัดใช่ไหมนี่ เปิดให้ดูเลย กลางมุ้ง อู้ สวยจัง ตรงนี้สวยแน่นอนเลยตรงนี้ ใครเนาะรถอยู่ในนั้นน่ะ มีรถน้ำอยู่ในมุ้งด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นผักกลางมุ้งนะฮะ ไม่ฉีดยา ไม่ฉีดยา มีคะน้า มีสลัด น้องเขารดน้ำอยู่นู่น ตรงโน้นสีขาวๆนั่นก็จะเป็นผักกลางมุ้งผักสลัด เหมือนกันจ้า มาดูบริเวณรอบๆสวนนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็เตรียมแปลงที่จะปลูกบวบนะคะ บวบ อันเก่ารื้อไปแล้วนะ เตรียมแปลงใหม่จะปลูกใหม่นะคะ น้องก็กำลังเก็บไปจำหน่าย เก็บไปกินนะคะ ผักบุ้งกวางตุ้ง คะน้านะคะ ข้างในมุ้งนี้ก็จะเป็นสลัด ข้างในมุ้งจะเป็นสลัด โอ้ย คะน้าน้อยนู่น กำลังโต คะน้าน้อย คะน้าน้อยกำลังโต กับหนุ่มน้อยอยู่ข้างใน พามาชมสวนผสมผสานนะคะ วันนี้ค่ะ มีกางมุ้งด้วยนะคะ มีผักหลายอย่างหลากหลายเลยจ้า ที่เป็นโรงเรือนก็คือผักสลัดนะคะ กางมุ้งไม่ต้องฉีดยาปลอดสารพิษนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็เตรียมแปลงปลูกมะเขือเปราะนะ เตรียมแปลงแล้วนะคะ ปลูกหมุนเวียนค่ะ ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆ โอ้ย จะอาบน้ำให้ฉันเหรอ <laughs> น้องก็รดน้ำ นี่ค่ะถนนเดินเข้ามาก็จะสวยๆงามๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆ